ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ ก็พอดี เมื่อกี้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับกลุ่มหนังสติ๊กปางนูนะครับ พอดีร่วมกิจกรรมเสร็จก็เลย จะมายิงหนังสติ๊กให้เพื่อนๆดูนะครับโดยการใช้ง่ามราคาถูกๆนี่นะฮะนี่นะ ง่ามตัวละสองร้อยกว่าบาทรวมส่งสองร้อยกว่าบาท อ่าจริงๆก็วัตถุประสงค์ของการทำคลิปตัวนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้แนะนำวิธีการเล่นหรือไม่ได้สอนทริคอะไรแนะนำทริคอะไร ไม่ได้เป็นการสอนนะครับเป็นการแนะนำเนาะอย่าอย่าอย่าบอกว่าเป็นการสอนนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการแนะนำกันเพื่อจะได้เอาไปต่อยอดปรับใช้นะครับ เพราะว่าการเล่นหนังสติ๊กแต่ละคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกันนะครับถนัดไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน บางคนถนัดยางสั้นบางคนถนัดยางยาวนะครับบางคน เล่นเพื่อสะสมเพื่อความชอบส่วนตัวสะสม เล่นของแพงๆสวยๆนะครับบางคนก็ ใช้ของถูกนะครับบางคนก็ใช้ง่ามทำเองนะครับบางคนก็ ใช้ง่ามไม้ใช้ง่ามเหล็กง่ามจีนง่ามเวียดนามนะครับ บางคนก็ใช้ล่านะครับบางคนก็ใช้เล่นฝึกสมาธิบางคนก็ร่วมกิจกรรมนะครับดังนั้นก็ การเล่นหนังสติ๊กมันไม่ได้ตายตัวนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะ อันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับอย่างบางทีเรา เรา เอ่อ มองที่การใช้งานเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ของสวยๆเน้นสะสมเขาก็ใช้ของแพงนะครับไอ้เรื่องแบบนี้ว่ากันไม่ได้นะครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ง่ามตัวนี้นะครับง่ามถูกๆเนี่ยนะ มายิงให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะยิงสองแบบครับแบบที่หนึ่งยางสั้นแบบที่สองยางยาว เดี๋ยวดูว่าผมจะยิงแบบยางยางสั้นหรือยางยาวก่อนแต่ว่าพอดีผมใส่ยางยาวไปแล้ว นะครับผมจะยิงยางยาวก่อน อ่ายิงสักยี่สิบลูกกระสุนนะครับ ยิงที่ระยะสิบเมตรเป้ากระดาษแล้วให้เพื่อนๆดูอ่าให้ดูวันนี้ไม่ได้ให้ดูว่าผมยิงแม่นหรือไม่แม่นนะครับให้ดูให้ดูลักษณะการยิงว่าเออมันมันเป็นยังไงนะครับมันต่างจากที่เรายิงไหมนะครับจริงๆอย่างที่บอกครับการการยิงหนังสติ๊ก แล้วแต่ความถนัดนะแล้วแต่ความถนัดไม่ได้ตายตัวนะครับเราก็ รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ เอาไปปรับปรุงต่อยอดให้เข้ากับสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะครับ อ่ะเริ่มเลยผมจะยิงที่ระยะ สิบเมตรด้วยยางยาวก่อนยี่สิบลูกกระสุนนะครับอ่ะ ลองดูครับอ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นเป้านะครับ อ่ะเป็นเป้า เป็นเป้ากระดาษนะครับที่ผมจะยิงที่ระยะสิบเมตรโดยยางยาวก่อนผมจะยิงยี่สิบลูกนะครับต่อเนื่อง คลิปอ่าไม่ตัดต่อนะครับได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นเลยนะครับ แม่นไม่แม่นก็ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับคือให้ให้ดูลักษณะการยิงว่า อ่าผมยิงในลักษณะยังไงมันมันจะมืดหน่อยเพราะว่ามัน มันมันมันย้อนแสงนะครับมันย้อนแสง อ่ะลองดูครับยี่สิบลูกนะ มืดมืดเลยย้อนแสง ห้าแล้วครับ สิบแล้วครับ อ่ะสิบลูกแล้ว สิบห้าแล้วครับ ลองดู อ่ะนะครับครบยี่สิบนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับโดยที่ไม่ไม่ได้ตัดคลิปนะครับ เพื่อจะได้ ไม่กาตานะ อ่ะลองดูนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่ระยะที่ผมยิงนะ สิบเมตรนะครับ ไป สิบเมตร ยางยาวนะครับสิบเมตร อ่ามาดูกันจ่าๆเลยนะครับไม่มีการ make data นะ เม็ดแรกที่ผมยิงมานะครับ โดนตรงนี้นะครับ เม็ดแรกเลยนะครับ พอลูกกระสุนมันขึ้นสูงปุ๊บก็เลยปรับมือปรับตำแหน่งมือหลังใหม่ครับเห็นไหมครับ กลุ่มกระสุนก็เข้าเข้านะครับถือว่าเข้ากลุ่มนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดเพราะว่ายางยาวจะเป็นการยิงที่คุมค่อนข้างยากนะครับ ยี่สิบลูกกระสุนถือว่าโอเคนะครับหลุด หลุดเป้าไปแค่สองลูกนะแต่ลูกลูกนี้เป็นลูกแรกนะครับ อ่านะครับเดี๋ยว ผมจะเปลี่ยนเป้านะครับเปลี่ยนเป้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นยางสั้นนะครับอ่ะลองดูครับต่อไปครับ เปลี่ยนยางแล้วนะครับเป็นยางสั้นนะ จะยิงที่ระยะเดิมครับคือสิบเมตรนะ แล้วก็ยิงยี่สิบนัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปดูกลุ่มกระสุนเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนนานาทุกท่านนะลองลองสังเกต ลักษณะการยิงยางสั้นกับยางยาวของผมนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับลองดูครับ สิบยี่สิบลูกก็มืด มันย้อนแสง อ่ะ ย้อนแสงมันย้อนแสง ยิงไปปรับไปนะครับไม่ได้มีการ make data นะได้ยังไงเอาอย่างนั้นเลย อันนี้ผมจะยิงค่อนข้างไวนะเป็นจังหวะปกติผมเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตจริงๆจะเห็นว่าผมยิงค่อนข้างไวนะครับเป็นจะ จังหวะปกติของผมนะแต่อาจจะไม่ค่อยได้ประณีตเท่าไหร่นะอ่ะลองดูครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ระยะเดิมสิบเมตรนะ โอ้เราไปดูกันไวๆเลย นะเห็นไหม เพื่อนๆดูครับ ยางสั้นเห็นไหมครับ มันจะคุมง่ายกว่ายางยาวเพราะว่าลักษณะการวางมือหลังนะมันวางที่แนบแก้มนะครับเห็นไหม จริงๆง่ามหนังสติ๊กนะครับเราจะใช้ของถูกของแพงเนี่ยมันมันมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับนะมันอยู่ที่รสนิยมความชอบแต่ถามว่าง่ามแพงมันดีกว่าไหมมันดีกว่าแน่นอนครับเพราะว่า ง่ามบางรุ่นเนี่ยเขาออกแบบสำหรับการแข่งโดยเฉพาะการจับหรือการควบคุมจะทำได้ง่ายกว่าง่ามที่มันลักษณะแบนๆแบบนี้นะครับแต่จริงๆมันใช้ได้ครับใช้ได้ทุกง่าม นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันครับว่าเป็นยังไงนะโอเคนะครับอ๋อเรียบร้อยไปทั้งสองแบบทั้งยางสั้นยางยาว อันดับแรกผมจะให้ดูยางยาวนะครับเห็นไหม นัดแรกเพี้ยนไปนู่นเลยแต่ว่าพอปรับแล้วกลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีนะครับเกาะกลุ่ม นะอันนี้เป็นยางสั้นนะครับลองดูนะ ยางสั้นจะเข้าเข้ามากกว่าเพราะว่า มันคุมได้ง่ายกว่าครับยางสั้น ทีนี้นะถ้า เพื่อนๆ สังเกตจริงๆการยิงของผมยางสั้นยางยาวผมจะใช้ลักษณะ เทคนิคต่างกันนะครับนะถ้าสังเกตจริงๆจะเห็นนะ จริงๆง่ามที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นง่ามตัวเดียวกัน นะครับ พอยางสั้นเนี่ยมันมันเหมาะสำหรับการยิงที่ต้องการความเสถียรแม่นยำสูงเนี่ย การยิงยางสั้นถ้าแนบแก้มจะทำได้ดีแต่ทีนี้พอเรายิงยางยาวครับลูกกระสุนมันจะแรงมันจะพุ่งแรงมาก พอมันพุ่งแรงมากปุ๊บด้วยง่ามที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นง่ามตัวเดิมครับลูกกระสุนครั้งครั้งแรกมันขึ้นสูง ดังนั้นผมก็เลย ใช้เทคนิคการบิดรังกระสุน นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดูดีๆผมยิงยางยาวนะครับ ผมจะใช้ ปกติเราจะจับอย่างนี้ใช่ไหม อ่าพอผมยิงยางยาวผมใช้เทคนิคบิดรังกระสุนอย่างนี้นะครับ ทำไมผมถึงบิดรังกระสุนนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อ กดกลุ่มกระสุนให้มันลงในแนวต่ำนะครับ แนวต่ำนะ อ่าทีนี้อย่างที่ผมอธิบายทุกครั้งครับว่าการยิงหนังสติ๊กเนี่ยเราใช้วิธีการแบบไหนหรือจะใช้ เทคนิคอะไรก็ได้หรือจะใช้วิธีการยังไงก็ได้ขอให้มันโดนเป้าเป็นใช้ได้นะครับมันการยิงหนังสติ๊กมันไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่เราถนัด นะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็เอาง่ามราคาถูกๆนะครับ มา ง่ามตลาดทั่วไปมายิงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าจริงๆแล้ว การเล่นหนังสติ๊กเนี่ยเรา ถนัดแบบไหนเราชื่นชอบแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าลักษณะการเล่นหนังสติ๊กบางคน ความชอบความชื่นชอบหรือทุนทรัพย์ของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันนะครับ นะเราเรามีกำลังเท่าไหร่ก็เล่นเล่นตามกำลังความชอบของเรา นะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ โอกาสหน้าเจอกันอีกครับ สวัสดีครับ